ขอเชิญประชาชนเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาฎพิลาสกัลยาณี ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ในวันพฤหัสบดีที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2564 เวลา 17 นาฬิกา หรือ 5 โมงเย็นค่ะ ทรงพระเจริญ